คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะฮะช่องป๋าปอน PG นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมหมาป่านะครับก็เป็นเกมใหม่นะของค่าย PG นะ ก็จริงนะติดใจนะครับผมเพราะว่ามาทำเป็นรอบที่สามนะ เอาตรงนะติดใจเกมนี้นะแม่งของแท้ <laughs> ของแท้แท้วะนะครับนะ ก็วันนี้นะครับปาทุนมาสองหมื่นห้านะครับก็เอาตรงนะผมรวยสาวถ้ำมานะวันนี้ <laughs> มาก็จะขอซื้อฟีเจอร์แล้วกันนะครับไปเบนร้อยเลยนะไม่ขอพูดเยอะนะครับผมมาซื้อไปเลยเจ็ดพันห้านะ ก็ตั้งเป้าไว้ว่าแตกสักแสนแล้วกันวันนี้นะมันจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เอาเรื่องนะครับมามาป่าหอนอีกแล้วนะครับผมวัยรุ่นนะก็ไม่อธิบายอะไรเยอะนะเกมนี้เพราะว่า ผมก็อธิบายไปแล้วนะคลิปก่อนหน้านี้สองสามคลิปแล้วแหละสองคลิปเออ ก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับผมมาลุ้นกันนะฮะ ก็ถ้าว่าวเกินสามรอบก็คือจบนะครับสำหรับเกมนี้นะหมุนไม่อั้นเออบุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่หมุน <laughs> เอาจริงนะมันเดือดกว่าเกมอะไรนะต้นไม้นะ ต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่งคั่งนะครับผมนะเอาจริงนะมันเด็ดกว่าเกมนั้นเอออันนี้พูดจริงมาแล้ว มาแล้วโกโกวาร่านะครับผม <laughs> อ่ะโอเค ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เอา เอาเอา แม่งตกใจเมื่อกี้คิดว่าแม่งจบแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไม่ทันได้มองว่ามีหัวหมาป่าอีกหนึ่งหัวนะ เฮ้ยสีฟ้ามาว่ะ ของแท้แท้วะนะครับนะเอารอบนี้ถ้าไม่มาเนี่ยคือจบเลยนะ เออรอดว่ะ สีฟ้ามานะครับผมนะเต็มข้อนะวัยรุ่น ก็เป็นเกมใหม่นะครับย้ำอีกรอบนะครับของค่าย PG นะครับผม อ่ะโอเคนะครับมาดีๆหน่อยได้ไหม <laughs> โอ้โหแจกกระจาย อ่ะโอเค ก็ตัวสีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นตัวคูณประมาณนี้นะ ส่วนสีฟ้านะครับ ก็จะแจกทุกรอบการคอมโบนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ จะแจกทุกรอบ อ่า เห็นไหมมันจะมีหลอดข้างล่างนะครับ เต็มนะ มันก็จะแจกนะ เออ ก็คอมโบประมาณห้ารอบนะ คอมโบห้ารอบแจกหนึ่งรอบ เออ ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นเกม ต้นไม้นะ ต้นไม้ก็จะแจกทุกรอบการคอมโบเลยนะ เป็นซองสีแดง เอ้ย ซองสีเหลือง ก็ประมาณนี้นะครับ แต่เกมนี้มันเฟี้ยวกว่านะ ผมมองว่ามัน ยังไงอ่ะ มันหมุนแบบว่าเฟี้ยวกว่า เออ ไม่รู้นะ <laughs> เอฟเฟกต์แม่งเยอะดี นี่หมาป่ามาอีกแล้วนะครับผม เอาจบว่ะ อะไรวะเนี่ย แม่งคูณน้อยจัด โอ้โห สงสัยยังไม่แตกหมื่นแล้วมึงเอ้ย เอ้ยแสน <laughs> ขอจะปวด อ่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ก็ซื้อไปเท่าไหร่เจ็ดพันห้านะ ก็โอเคได้อยู่นะ อ่ะ ขอซ้ำอีกไม้นึง มันต้องซ้ำนะครับ อย่างซี่มันต้องซ้ำ อ่ะ โอเคนะครับผมมา จะมาดีสวยไหมเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อย่านะ คือถ้าว่าวเกินสามรอบก็คือจบอ่ะ เออ พูดได้ง่าย เช่นรอบนี้นะ ถ้าไม่มาคือจบ เออ มาว่ะ เสียวเลย อ่ะ ต้องการสีเหลืองนะ สีเหลืองต้องมาแล้วแหละนะครับ จังหวะนี้นะ รู้สึกว่ามันจะเหมือนจะตึงๆนะเนี่ย ผมมองว่าเหมือนจะตึงๆนะเออ อ่ะโอเค จะมาไหมเนี่ยอาทิตย์บักปรับขอคูณสามร้อยไปเลยมา <laughs> ไม่ขออะไรเยอะนะขอคูณสามร้อยเลยเออ อ่ะโอเคนะครับผมก็ใครอยากดูเกมอะไรนะครับของค่าย พี จี หรือค่ายโจ๊กเกอร์ หรือค่ายอะไรนะ ชิลีนะครับหรือค่าย พี จี หรือค่ายชิลีหรือ พี จี หรือโจ๊กเกอร์หรือค่ายอะไรนะ พี พี เออคอมเมนต์มานะครับอยากดูเกมอะไรไม่พูดเยอะ เอาเอายิงยับเลยเอา แม่งคูณไม่สุดว่ะวัยรุ่น ร้อยสิบห้าโอ้โหใกล้เคียงกับเมื่อกี้เลยนะเมื่อกี้ร้อยอะไรวะ โอ้โหอะไรวะ โมโหโมโหโมโหมา มา มันต้องสุดว่ะเออเราต้องการแตกแสนนะจะถึงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> พูดเล่นไว้นะครับวัยรุ่นนะ แต่รอบนี้ผมไม่ขาดทุนผมก็จะไม่ไปต่อนะย้ำอีกรอบนะว่าถ้าผมไม่ขาดทุนนะผมจะไม่ไปต่อเลยคลิปนี้ เออรอบนี้นะ คือมันไม่สุดนะผมมองว่ามันตึงๆเหมือนมันปรับมาแล้วหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือเกมมาใหม่นะค่ายบีค่ายบีค่าย พี จี นะผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าจัดมากต้องมาใหม่ๆนะ วันแรกสองวันแรกอะเออกระหน่ำ <laughs> สังเกตมาหลายเกมแล้วนะ เอาดิ ของแท้แท้วะ <laughs> ทำให้เสียวไส้ตลอดเลยเว้ยเฮ้ย ขอคูณสักร้อยห้าสิบมาคลิปนี้มา เอาแล้ว ว่าโดนแน่เลยหมื่นนะ เออรอดไป ผมว่าตึงเออผมว่าตึงจริงๆเนี่ย ไม่เชื่อนะครับใครที่ดูอยู่นะย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ผมได้เลยนะคลิปแรกหรือคลิปที่สองก็ได้นะผมลงไปสองคลิปแล้วก่อนหน้านี้นะก็ประมาณสองสามวันที่แล้วนะสองสามวันที่แล้วเออก็ไล่ไปไล่เลื่อนดูได้นะ ก็คลิปแรกผมจะเขียนว่าเกมใหม่เหมือนกันนะ รู้สึกว่าจะแตกดีกว่านี้นะ มีคูณสองร้อยกว่านะรู้สึกว่านะ แล้วก็มาบ่อยนะเกือบเต็มแผงอะเออ วันนี้มันเหมือนจะตึงๆนะ เอาจริงเสียวไส้จริงๆบักปอบ เออสีแดงมาสีเขียวสีฟ้าสีม่วง <laughs> ครบสูตร ก็ตัวสีเหลืองนะครับ ก็จะเพิ่มคูณให้ประมาณนี้นะ ส่วนตัวสีแดงนะครับ ก็จะ ก็จะแจกทุกคอมโบหรือเปล่าวะ ใช่ปะเอ้ยไม่ใช่ ตัวสีแดงมันทำอะไรวะ อ๋อ มันดึง มันดึง เออ ตัวสีแดงดีกว่านะ เออ ใช่ อย่างนี้แหละ เออ หวานเจี๊ยบ อ่ะ ผมรู้แล้ว ตัวสีแดงนะ เป็นตัวที่เฟี้ยวที่สุดแล้ว ในเกมนี้นะ อย่าเพิ่งว่าวนะ ขอร้อง โอ้โห อะไรวะ แม่งโดนว่ะ แม่งโดนว่ะวัยรุ่น เยดโด ซื้อหมื่นห้า โอ้โห ไม่ไหวว่ะ โอ้ย หัวจะปวด อ่ะ ไม้นี้นะ ถ้าโดนหรือไม่โดนผมก็จะไม่ไปต่อเลย มา วัดกันไปเลยนะ ก็พาทุนมาสองหมื่นห้านะ มาดูกันนะครับ ว่าผมจะขาดทุนหรือเปล่าคลิปนี้นะ หรือจะโดน หรือยังไง อย่าให้โดนนะครับ ก็คือว่าถ้ามันเสมอก็โอเคอยู่นะ แม่งตึงจริงว่ะ ตึงจัดนะครับผม โอ้โห เกิน โอ้โห ดู ทำไมถึงทำกับฉันได้ จุกโร จุกโร โอ้โห อะไรวะ ดูดิ โอ้ย ถ้าสีแดงมาน่าจะสวยอยู่นะ ขอสีแดงสักลูกนึง ตัวนี้มันไม่ มันไม่เฟี้ยวเท่าไหร่นะ สีฟ้ามันก็จะแจกทุกรอบ คือมันไม่ได้แจกทุกรอบการคอมโบนะ มัน มัน มันต้องเต็ม เต็มห้าคอมโบอ่ะ เออ พอจะนึกออกใช่ไหม เออ โหจะปวดเลย สีแดงต้องมาแล้วแหละ สีแดงต้องมาแล้วแหละนะครับผม ต้องการลูกกลมๆที่เป็นสีแดงนะครับ <laughs> ขอให้มานะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย แม่งโดนอีกแล้ว เฮ้ย ไม่โดนนี่หว่า ได้กำไรนี่หว่า แม่งเบ็ดสามร้อยซื้อได้ไหม สามร้อยสิบมีซื้อไหม ซื้อไม่ได้นะ สามร้อยขอให้ซื้อได้นะ ไม่ได้เหมือนกันนะ มาขออีกรอบนึง รอบจริงๆรอบเดียวจริงๆมา มัน โอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์ อุ้ยรอบนี้สีแดงมาสองลูกว่ะวัยรุ่นมาดิสวยแล้วว่ะสวยแล้วว่ะขอสีทองลูกหนึ่งได้ไหม <laughs> มีโลภมีโลภ มีโลภนะครับจังหวะนี้มีโลภ ก็คืออย่าเพิ่งว่าวนะก็คือว่าต้องคอมโบเรื่อยๆนะต้องไหลยาวๆนะครับผม <laughs> ขอร้อง ขอร้องเบียดสองร้อยห้าสิบเด้อ ดูดไปดูดเข้าไป ดูดก็ไปดูดก็ไปดูดที่สามเอ้ยดูดที่สามมาด้วยนะมันดูดกันเองด้วยเอ้ยสุด ขออย่าเพิ่งว่าวนะเออสวย อาทิตย์สวย แม่งดูดกันเองด้วยว่ะถ้ามาอีกลูกมันกระสุดขนาดไหนเอาคิดดู <laughs> อย่าเพิ่งว่าวนะขอร้องขออีกรอบนึง สักรอบว่ายังดี เออ สวยทิศสวย ดูดกันเองอย่างนี้สวยครับปับปับปับอุ้ยแล้วก็ดูดเก้าสิบเก้าอุ้ย อุ้ยดูดมาอาสี่สิบห้านะ นี่เต็มข้อไหมล่ะนี่นี่นี่อุ้ยอุ้ย เฮ้ย สวยเฮ้ยทิศสวยขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าอย่าพึ่ง เออ สวยแล้วทิศสวยสวยทิศสวย ว้ายมาว่ะวัยรุ่นของจริง นี่นี่นี่โอ้โหจะมาอีกลูกนะหืมตาแดงมาอีกลูกทุกคนแม่งกุลโอ้ย ยังสุด แม่งกันนี่สุดจริงเออเออเออโอ้โหย ยิโด ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง โอ้โหของแท้ของแท้ แม่งสุดสุดจัดสุดจัดวัยรุ่นเฮ้ยแปดร้อยกว่า โอ้โห เฮ้ย เยส ของจริง โอ้ยเสียงหลงเลย โอเคเดี๋ยวไปถอนก่อนถอนไม่ได้เดี๋ยวจะมาบอกนะ <laughs> บ๊ายบายขอถอนก่อนเออ